สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ บ่ว่าสิอยู่ในไทยและต่างประเทศหลายๆ ท่านทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่า วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดบ่ได้เอาแว่นมาหน้าเด้อครับเด้อ มาเฮ็ดเวียกแต่ลืมใส่แว่น ทุกคลิปพี่น้องอาจจะเห็นหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดใส่แว่นถ่าย แต่มื้อนี้ลืมเอามา ฟ้าวหลายพี่น้อง มาเฮ็ดเวียก บ่ฮู้ว่าคลิปผมถ่ายตอนค่ำเด้อครับ มื้อนี้บ่ฮู้ว่าคลิปมืดบ่ครับ พี่น้องเฮาก็ถ้าเห็นว่ามืดในจังใดก็คอมเมนต์แจ้งได้ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิได้บ่ถ่ายช่วงค่ำนะครับเนาะ สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมานำเสนอมื้อนี้คือผมกับสไตล์หลายๆ FC หลายๆ ท่านเนาะครับเนาะ ก็จะเข้าไปดูคลิปหลายๆ คลิปครับผม และมื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดอาจจะเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นคลิปเก่าของคุณป๊อปสุชาดานะครับเนาะ ผมก็ไปนั่งเบิ่งคลิปคลิปหนึ่ง หลาน้อยไปนั่งเบิ่งการซ้อม เดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเอาขึ้นให้เบิ่งนี่ จะเป็นภาพที่ผมนั่งดูมาหลายวันแล้ว แล้วเห็นหลายๆ รอบ หลายๆ ท่านถ่ายมา ผมก็เบิ่งอยู่ แต่คลิปนี้เอามาจากช่อง อันนี้ต้องให้เครดิตคุณป๊อปสุชาดานะครับเนาะ เป็นภาพที่หลาน้อยไปยืนเบิ่งทีมงานซ้อมเนาะครับเนาะ ผมดูแล้วนี่คือนี่ผมประทับใจว่านี่คือแนวทางการบริหารงานในอนาคตเลยนะ หลาน้อยฮู้ว่าพ่อบ่ได้ขึ้นมาเบิ่ง หลาน้อยก็ขึ้นมาเบิ่ง ผมหลายท่านอาจจะมุมมองว่า เอ๊ะ มาหลาน้อยมานั่งถ่า เพราะว่าจะรอเช็คซาวด์ต่อไป แต่ลึกๆ ผมว่าหลาน้อยมาเบิ่งแนวทางการปฏิบัติ การซ้อมของวง ผมว่าหลาน้อยเป็นคนค่อนข้างที่จะศึกษาแนวทางการปฏิบัติ การบริหารวงหลายๆ อย่าง นี่คือตัวแทน ตัวแทนวันที่พ่อไม่อยู่ วันที่พ่อทำงานหลายๆ ด้าน วันนี้หลาน้อยพิสูจน์ให้เห็นแล้ว ผมเห็นมาหลายมื้อแล้ว หลาน้อยจะขึ้นมายืนเบิ่ง มาซ้อมเบิ่ง ในวันที่พ่อไม่อยู่ พ่ออาจจะเข้ามาบ่ทันนะ หลาน้อยสิมายืนเบิ่งการซ้อมวง เป็นภาพที่ผมดูแล้วนี่คือผู้บริหารแฮงนะ เอาง่ายๆ คือผู้บริหารที่มีความเมตตาสูงมาก ผมบ่ฮู้ดอกอนาคตสิเป็นจั่งใด แต่ที่แน่ๆ ถ้าหลาน้อยมาเบิ่งลูกทีมซ้อมจั่งซี้ พี่ๆ น้องๆ ซ้อมแบบนี้ คือผมให้เต็มร้อยเต็มพันไปเลยนะ เป็นภาพที่น่าประทับใจ การที่หลาน้อยมาทำหน้าที่แทนพ่อโจก็ดี มาทำหน้าที่ในการดูลูกทีมซ้อม คนในวงซ้อม นี่คือสมกับคำว่าลูกบุญธรรม ที่ทำหน้าที่แทนคุณพ่อได้อย่างดี ผมสังเกตมาหลายมื้อแล้ว พี่น้องคิดคือกันบ่ ภาพเป็นภาพที่สวยมากเลยนะ ภาพที่น่าประทับใจ ผมสิขึ้นให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อ เป็นภาพที่สุดยอดของสุดยอดที่ผมดูแล้วทุกครั้งประทับใจตลอด ป๊าด หล้าน้อยมายืนเบิ่ง มุมกล้องดูแล้ว นี่คือแนวทางการบริหารงานในอนาคตเลยนะ การเก็บ ผมเชื่อเลยหลายๆท่าน หล้าน้อยเป็นคนบ่เว้าดอก แต่หล้าน้อยเป็นคนเก็บรายละเอียดดีมาก บ่ว่าจะนั่งฟังนี่ คือยังบ่ได้ตั้งใจฟังเด้ คือยังไปฮ้อง ไปซ้อมร้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะ หล้าน้อยคือยังนั่ง แต่พอครูบาอาจารย์เว้าจบปุ๊บ หล้าน้อยสิฮ้อง จำได้เลยเด้ อันนี้คือกัน หล้าน้อยก็สิมาซ้อมเบิ่ง ยืนเบิ่งเรื่อยๆ เรื่อยๆ ว่าเขาซ้อมอย่างนี้ อย่างนี้ ทำอย่างนี้ มานั่งฟังเสียง แต่ถามว่าให้หล้าไปเว้าเลยบ่ การซ้อมเสียงเป็นยังไงยังไง หล้าบ่กล้าเว้าอยู่แล้ว นี่คือความเป็นผู้ใหญ่ รู้หน้าที่ของตัวเอง อันไหนถ้าเขาถามหล้าเว้า คือจั่งพี่ปอมแปมไปให้หล้าน้อยขึ้นเสียงให้ฟัง หล้าจั่งสิเว้า จั่งสิเฮ็ดเด้ แต่ถ้าให้หล้าเดินไปสอนคน หล้าบ่เฮ็ด แม่นบ่ครับพี่น้อง ผมเว้าถืก หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำเสนอข้อมูลจั่งซี้ เพราะว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเป็นสไตล์ชอบสังเกต และเก็บรายละเอียด คือหลายๆท่าน FC หลายๆท่านเข้ามาดูช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะนำเสนอข้อมูลประมาณนี้ แม่นบ่ครับพี่น้อง ผมนั่งเบิ่งหล้าสินั่งสังเกตตลอด สังเกตซอมเบิ่ง เบิ่ง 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 แต่บ่เว้า หล้าสิเก็บไว้ตลอด ข้อมูลทุกอย่างแน่น เชื่อไหม ผมบอกแล้วประมาณ 20 นี่ โอ้ ถ้าเบิ่งโลด สุด สุด สุดของสุดๆเลยแหละ นี่คือเป็นเด็กที่อัจฉริยะเลยคนหนึ่งเลยนะ มหัศจรรย์ก็ได้ แล้วแต่สิใส่ แต่สำหรับเด็กนี้ เด็กหญิงคนนี้ไม่ธรรมดา แฮงเบิ่งแฮงประทับใจ ผมนั่งเบิ่งป๊าด เจ้าของก็ยิ้มเลยนะ ยิ้มปีติในใจ ป๊าด หล้าฮู้ความ การที่หล้ามาผมฮู้เลย คล้ายๆว่าผมค่อนข้างที่จะสังเกตนิสัยน้อง น้องจะนั่งซ้อมๆ ยิ้มๆ น้องสิเก็บข้อมูล สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ อนาคตคือเวลาสิมาซอยพ่อเบิ่ง เวลาพ่อบ่อยู่ หรือว่าผมเชื่อเลยว่าต่อไปพ่อโจวิ่งสองวง บางครั้งบางสิ่งก็อาจจะเมื่อยสิ หล้าน้อยก็สิมาซ้อมเบิ่ง เป็นคนที่รอแค่อายุและวุฒิภาวะแค่นั้นแหละครับพี่น้อง ฮอดเวลานั้นผมเชื่อเลยว่าหล้าน้อยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ มองเห็น เพราะน้องเป็นคนที่ ผมบอกแล้วว่าน้องเป็นคนบริหารงานมา มองวิชั่นอะ วิสัยทัศน์ของหล้าน้อยบ่ธรรมดา ความรับผิดชอบสูง มุมมองการบริหารงาน การเฮ็ดจั่งใดให้ม่วน ให้จวด บ่ธรรมดา เด็กหญิงคนนี้ไม่ธรรมดา ผมบอกเลย สำหรับช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเว้าไปแบบบ่อายเด้ พอเรามองเห็นไง เราพิจารณาออก แม้กระทั่งผมไปเฮ็ดงานกับไผนี่ ผมฮู้เลยเด้ ผู้ใดเว้ามาคำสองคำ ผมฮู้นิสัยเลยว่า คนเนี้ยต้องประมาณเนี้ย แต่นี่คือมองเห็นภาพเลยว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา เด็กคนนี้เก็บแต่ไม่พูด จะให้หล้าไปสอนไหม หล้าบ่เคยสอน แต่ถ้ามาขอคำแนะนำหล้าเว้าได้ ให้สิย่างไปบอกผู้นั้นผู้นี้จั่งซี้ บ่มีทาง เด็กคนนี้จะไม่ทำ นี่คือการ เขาเรียกว่ามวยซุ่ม <laughs> เขาเอิ้นมวยซุ่ม แต่พอให้อ้าปากเท่านั้นละ ตะลึง ผมนั่งมองคลิปเนี้ย ผมนั่งดูยังประทับใจ หลายๆ คลิปพี่น้องไปสังเกตเด้อ เวลาทางวงซ้อมหล้าสิไปยืนเบิ่งก่อนเช็คซาวด์นะ หล้าสิไปยืนซ้อมเบิ่ง เพิ่นสิมองแนมเบิ่งสังเกต สังเกตแต่บ่เว้า แต่เธอสิเก็บรายละเอียดข้อมูลเนี่ย คือเด็กที่เก่ง เด็กที่เก็บรายละเอียด เก็บข้อมูล เขาเรียกประสบการณ์ ในวันที่เรายังไม่มีประสบการณ์ แทนที่สิไปนั่งเล่นนอนเล่น นอนเล่นอยู่ในเต็นท์ก็ได้เด้นั่น สิไปเฮ็ดหยังก็ได้ แต่ถามว่าไม่ หนูจะมาเก็บข้อมูล ความรับผิดชอบเช็คซาวด์นี่สำคัญ เมื่อยมาปานใดก็ต้องขึ้น นี่คือความสุดยอดของหล้าน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ่ธรรมดา สุดยอด เห็นไหมเนี่ย พูดไปพูดมาจนออกศรีสะเกษ <laughs> บ่ธรรมดาครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีมากๆ สำหรับวงการเฮาต่อไปอนาคต ผมว่า นี่แหละ ผมทำนายไว้เลยว่าประมาณหล้าอยู่อีก 3 ปีเนี่ย โอ้ย จวดเต็มที่ แต่ถามว่าหนุ่มอุบลคนละเอ็ดเป็นหยังคือชอบเว้าเรื่องหล้าน้อย ก็ผมบอกเสมอแล้วว่าผมเห็นแววตาและเห็นการกระทำการปฏิบัติ นี่คือผู้สืบทอดวัฒนธรรมหมอลำในอนาคต ทูตวัฒนธรรมก็ว่าได้ ถ้าเบิ่งโลด ขอให้หล้าเต็ม วุฒิภาวะเต็ม ความสามารถเต็มแค่นั้นแหละ อยากฟังเพลงหยังจวดจวดจวด เป็นสิ่งที่ดีนะ แม้กระทั่งมื้อหนึ่งผมเคยไปนั่งเบิ่งคลิปแม่จินตหรา พูนลาภ ตั้งแต่สมัยเก่าๆ บ่ต่างกันเลยเด้ แม่จินตหราก็คือเด็กน้อยคนหนึ่งฮ้อง หล้าน้อยคือกัน ผมเบิ่งสไตล์คลิปเพลงที่หล้าน้อยเอามาฮ้องอยู่ช่วงหนึ่ง ผมลืมชื่อเนาะพี่น้อง จักชื่อหยังนะ แต่เพลงนี้ผมม่วนหลาย หล้ามาฮ้องอยู่งานครบรอบหล้าน้อยอยู่วัดหนองคูก็ดี ผมจำได้เลย แล้วมาฮ้องอยู่อุบล อยู่อำเภอสำโรงก็ดี เพลงของพี่จินตหรานะ เพลงที่ 2 มั้ง ถ้าจำบ่ผิด ม่วนครับพี่น้อง เพลงนี้ แล้วแม่จินตหรา ผมไปเบิ่งคลิปนั้นตั้งแต่สมัยเก่าๆ นะ เกี่ยวกับต่างแดนนี่แหละ ไปขึ้นเครื่องบินนี่แหละ ผมลืมชื่อไม่เอา บัดสิเว้าผมก็หลงเองเด้ ทั้งๆ ผมก็จำได้อยู่ ฮอดเวลาก็ลืมซื่อๆ นะพี่น้อง จักเป็นแนวใด หรือว่าเป็นเพราะลืมใส่แว่นตามาบ่พี่น้อง ผมบ่ฮู้ว่าภาพนี่ชัดเจนบ่พี่น้อง คันเบิ่งว่าชัดหรือบ่ชัด คอมเมนต์ให้ผมแหน่ เพราะว่าผมบ่ได้ใส่แว่นอีหลี มื้อนี้มางุ่มมืดมาเลย เพราะว่าหลงคักหลงแท้ บ่แม่นเฒ่าแล้วบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ อายุก็คือจั่งบ่หลาย <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง ความสุขความเมตตา ผมสิขึ้นให้เบิ่งเลยพี่น้องว่าภาพที่หล้าน้อย เป็นหยังผมต้องเอามาเว้า เพราะเป็นภาพที่ประทับใจ ผมเชื่อหลายท่านเห็นก็สิประทับใจคือผมนี่แหละ นี่แหละครับความสุดยอดของหล้าน้อย ขอให้หล้าเก็บประสบการณ์อีกนิด รออีกนิดพี่น้อง ปังแน่นอน สุดท้ายและท้ายสุดแล้วครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านจริง ๆ มาก ๆ ที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนละเอ็ด มื้อนี้อาจสิบ่ค่อยมีเวลาว่าง เพราะว่าหนุ่มอุบลคนละเอ็ดมัวแต่เดินทางไปกราบพระบรมสารีริกธาตุเนาะ เพิ่นมาที่จังหวัดอุบล หนุ่มอุบลคาแต่แวะยุ่งมื้อนี้เมิดมื้อจนหน้าแลหน้าดำ มันฮ้อนหลาย พี่น้องมาหลาย พี่น้องภาคอีสานเฮามาร่วมที่จังหวัดอุบล มีโอกาสดีครับ มันเป็นพระธาตุของพระสารีบุตรเนาะครับเนาะ ซึ่งเป็นโอกาสนิมิตดีที่ดีมากๆ ที่ท่านมีโอกาสอัญเชิญมาจังหวัดอุบลราชธานี หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็พาพ่อกับแม่เพิ่นไปกราบมาแล้วครับผม สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอให้พี่น้องเฮาเข้ามารับชมก็ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง คนบ่สำบายก็ให้หายป่วยหายไข้ คนบ่มีก็ขอให้มี ขอให้ร่ำขอให้รวย เดินทางไปไสก็ปลอดภัยทุกท่าน สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับผม